สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับ วันนี้ก็จะพาเด็กๆมาทำอะไรครับวันนี้
ไปทำทางเดินช้างครับ
ไปทำทางเดินช้างนะครับ เพราะว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาวันที่11เนาะ
ใช่
คุณอะไรนะคุณเปิ้ลวะ
เปิ้ล
คุณเปิ้ลนะครับ ผมและครอบครัวของท่านนะครับ ก็จะมา นั่งช้างไปชมบรรยากาศธรรมชาตินะครับ ที่ ลำน้ำชีครับ เป็นที่ของโครงการคนจักรครับ วันนี้เราก็จะพาเด็กๆไปทำทางเดินของช้างนะครับ ผม ที่ลำน้ำชีนะครับ ผมไปเลยกันเลยหรือยัง
ไปเลยครับ
พร้อมกันยัง
พร้อมแล้วครับ
ไปเลยครับผม
ไปเลยครับ
อุปกรณ์ครบครันครับ มีทั้งโต๊ะครับ มีทั้งมีดครับผม
โต๊ะ
ใช้โต๊ะครับอะไรบันไดบันได
ได้
ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วครับ ผม ลำน้ำชีครับผมนี่อยู่ข้างหน้าครับผม นี่ดูทางลงครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับผม
โชเฟอร์มือใหม่เลย
ก็ ไปกดน้ำท่วมนะครับ ผม โอ้ดูทางครับพี่น้องครับ ผมน้ำลดแล้วครับผม
จอดไว้นี่ว่ารถนี่
น้ำลดแล้ว
จำไม่นี่ดีกว่า
แล้วก็จนไว้ตรงนี้ครับผม จะไปเฮ็ดทาง อยู่ข้างในครับ ผมเป็นอุโมงค์ครับ ผมอุโมงค์ทางเดินครับผม
นี่ลง
อุโมงค์ทางเดินครับ
พอแล้วรถมันจะไหล
ตอนนี้น้ำก็ลดลงมากเลยนะครับ ผม นี่ครับ น้ำลดแรงมากเลยครับ ที่ศาลาลงตรงที่เราไปนั่ง เล่นอาบน้ำตอนนี้ก็น้ำก็ลดแล้วครับ ผมเห็นศาลาแล้วครับพี่น้อง วนอยู่ไกลๆครับ ผม บังต้นไม้อยู่ครับ นั่นนะครับ ผมเห็นบ่ครับพี่น้อง พูดครับศาลาครับ นั่ง ลมชมวิวครับ ผมนั่งรับทานข้าวได้ครับ ผม นี่ บรรยากาศเปรียบธรรมชาติครับ ผมนี่ ทางอุโมงค์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ พี่น้องครับผมอยู่ข้างในนี่ครับนี่ อยู่ข้างในนี้นะครับ ผมนี่เราก็จะไปทำข้างในนี้ครับ ผม
เห็นตรงนี้แล้วจำพี่อ้อได้เลยว่ะ
ตรงนี้ก็เป็นที่ ต้นอ้อตื่นงัวครับพี่น้องตื่นงัวอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้ครับผมนี่ ตรงนี้ครับตื่นวัววิ่งเข้าป่า
วิ่งเข้าป่าวิ่งอะไรนี่ที่ล้ม
ตอนที่น้องต้นอ้อวิ่งนะครับ ผมนี่ก็ ตรงนี้แหละครับ ผมพี่น้องครับ ผมนี่ตรงนี้เลย
นั่นตรงป่าตรงนั่น
นั่นแหละตรงไม้ตรงต้นไม้ตายตรงนั้นเลยนะ
ไหน อยู่คาต้นไม้ตายเนี่ย
นั่นแหละตรงต้นไม้ตายตรงนั้นแหละ
ต้นไม้ตายนี่ครับข้างหน้านี่ครับพี่น้องต้นอ้อวิ่งครับตื่นวัวตกใจวัว
จุดฝังใจฟูจิครับ
อู้
ฮะ
มันเป็นจับ
ไปกันเลยนี่เข้าไปตรงไหนดูนี่
ไม้ไหมกันคอจีได้เลยอ่ะ
เอาจากทางนี้บ่ไป
นี่ลงตรงนี้นี่ตรงนี้ทางตรงนี้ครับนี่ลองทำจากตรงนี้แล้วก็เข้าโอ้ไปนี่ครับอยู่ไปถึง ปากทางโครงการสวนสัตว์นะครับ ผมเราก็จะมา ทำข้างหลังไปข้างหน้านะครับ ผม ไปแล้วครับทีมงานไปแล้วครับพี่น้อง นะครับตอนนี้เราก็เดิน มาถึงทางอุโมงค์นะครับผมที่จะ ตกแต่งกิ่งไม้ครับที่ขวางทางนะครับผม มาถึงแล้วนะครับพี่น้อง FC ครับผมนี่ เป็นทางช้างเดินครับผม เป็นทางอุโมงค์ของโครงการนะครับผม โอ้ย ไม้นี่ครับนี่ล้มครับผมนี่ มาขวางทางครับแล้วก็จะ ตกแต่งกิ่งไม้ออกครับเพราะว่าเกะกะ ทางช้างเดินนะครับผม เอา
ไปเรื่อยเดี๋ยว
ได้ไหมนี่
นี่ก็โต๊ะนะครับผม
เรื่อยตรงนั้นออกเลยวะหนอนนั่น
โอ้ เพราะตอนที่น้ำท่วมครับก็เลยทำให้ไม้โค่นลงมาครับ FC ครับทางเดินช้างก็จะลำบากก็เลย มาทำทางก่อนนะครับผม
ไหวด้วยเด้อ
ไม้ต้นบกใหญ่นะครับพี่น้องครับผม
ที่มีคือสลักเลย
ข้างหน้านี้ก็จะเป็น ทางครับเดินลงมาจาก โครงการคุณอาจักรนะครับผมเรา ก็มาทำอยู่ข้างหลังนะครับผม ทำจากข้างหลังไปข้างหน้านะครับผม ตอนนี้น้องปางก็กำลัง จัดการครับตกแต่งกิ่งไม้นะครับผมนี่ เป็นน้ำนะครับพี่น้องน้ำครับผม คำสร้างกับคนเขามานี่ก็โอ้ยก็หลังก็ยังครับผม เดี๋ยวช่วยน้องปาล์มทำงานก่อนครับผม
ตอนนี้โรงเรียนก็กำลังจัดการนะครับผม
ที่สูงนะครับผมเพราะว่า มีแต่คนตัวเตี้ยพี่น้องก็เลยเอาโต๊ะเอาเก้าอี้มานั่งครับผม มาตัดเพราะว่ามันสูงตัดมาหอดครับผม ตกแต่งกิ่งมาหอด โอ้
ตอนนี้พี่ปามก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งครับ
ตอนนี้น้องฟางกับน้องฟูจิก็ได้ ตกแต่งกิ่งไม้ครับที่ขวางทางครับผม ได้แล้วบางส่วนครับยังไม่เสร็จนะครับผม เดี๋ยวจะพา FC ไปสำรวจดูทางครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ
นี่นะเข้าฝัน
มี อะไรขวางทางหรือเปล่าครับนี่เป็นทางช้างเดินครับผมนี่ บรรยากาศสวยมากเลยครับพี่น้องครับผม โอ้ สวยงามมากครับทางครับผมนี่ ทางเดินของช้างเป็นอุโมงค์ครับผม นี่ เราก็จะเดินจากข้างหลังไปข้างหน้านะครับผมนี่ สำรวจให้ FC ได้ชมกันนะครับว่ามี ตัวไหน ไม้ขวางทางมั้งครับผม สวยงามครับพี่น้องครับผม FC ไทยที่อยากจะมา ขี่ช้าง ชมธรรมชาติครับผม อาบน้ำเล่น น้ำกับช้างก็เชิญได้นะครับผม ก็ติดต่อมาได้ครับ ที่เบอร์โทร 0895784734 ครับน้องครับพี่น้อง ขี่ช้างชมบรรยากาศแบบธรรมชาตินะครับผม สวยงามมากครับผมนี่ เป็นทางครับพี่น้องครับผม นี่ ฟังเสียงนกเสียงกาครับผม เสียงนกร้องครับผมนี่ สวยมากครับ นี่ก็เดินมาดูว่ามีตรงไหน ไม้ขวางทางมากครับก็ไม่มีครับผม โอ้นี่ สวยงามมากครับบรรยากาศ ร่มรื่นนะครับผม เสียงนกร้อง FC ไทยที่อยากจะมาสัมผัส บรรยากาศแบบนี้ครับขี่ช้างชมวิวนี้ก็เรียนเชิญได้นะครับผม นี่ติดต่อมาหาเราได้นะครับ ทางอุโมงค์สวยมากครับผม พอดีช้างเดิน พอดีเลยนะครับผม อุโมงค์นี้ก็จะทะลุออกไปลำน้ำชีพอดีนะครับพี่น้องครับผม ลำน้ำชีครับผม ถ้าท่านใดเคยดูคลิปก็จะรู้นะครับ ว่าทะลุออกตรงไหนนะครับผม นี่ครับพี่น้องครับ บรรยากาศครับผม นี่ จะถ่ายให้ชม กันนะครับผม สวยงามมากเลยนะครับผม แถวนี้นะครับที่พ่อใหญ่มาถ่าย เบบนะครับผมนี่ บริเวณแถวนี้นะครับผม โอ้มานี้ก็ยิ่งสวยอีกครับพี่น้อง งามหลายครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับ นี่ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูน้องฟูจิกับน้องปาล์มครับผม ทำงานกันเสร็จหรือยังเนาะ ตอนนี้น้องปาล์มกับน้องฟูจิก็ตัดต้นไม้ถึงที่ของทางตรงนี้เสร็จแล้วนะครับนี่ครับ นี่โล่งครับทีนี้ช้างก็จะเดินสะดวกแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ กำลังเดินไป ตกแต่งข้างหน้านิดนึงครับผม เพราะว่ามีต้นไม้กีกะของทาง ข้างหน้าหนึ่งตอนนี้ก็กำลัง ไป ตกแต่งครับผม ตอนนี้เราก็มาถึง ปากทางครับผม จะถึง ลำน้ำชีครับก็มีไม้ขวางทางครับก็ช่วยกันครับ ตกแต่งกิ่งไม้ออกครับเพื่อ ช้างจะเดินสะดวกครับก็ มีกิ่งไม้ขวางทางนิดนึงครับผมก็จะช่วยกัน เคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับผม นะครับตอนนี้เราก็เคลียร์พื้นที่เสร็จเรียบร้อยครับผมทางเดินของช้างครับผม ก็เสร็จแล้วครับ โล่งครับทีนี้ครับผมนะ
จะได้กลับบ้านแล้วครับผม จะได้กลับบ้านแล้วครับ
ครับก็เสร็จแล้วครับก็ขอตัวกลับบ้านนะครับ เพื่อจะไปดูแลช้างกันต่อนะครับผม ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ให้ FC ทุกท่านนะครับผม รับชมพอสมควรแล้วนะครับก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กดติดตามในช่องพลายทิ้งด้วยครับเป็นกำลังใจครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ครับทางนี้ทะลุออกน้ำชีดีนะครับพี่น้องครับนี่
ขอบคุณครับ
ไปครับกลับบ้านเลย